ข้าพเจ้า
บรรยากาศของการกราบขอขมา
ชื่อนายธีรชัย นายธีรชัยคำพันธ์
คุณพ่อ นาคธีรชัยกุมภัณท์ก่อนที่จะมีพิธี
ขอ กราบขอขมาลาโทษ
กราบขอขมาลาโทษ
ปลงผมนาคและบวช
แด่พระรัตนตรัย
และอุปสมบท
แด่พระรัตนตรัย
เป็นพระภิกษุสงฆ์ในลำดับต่อไป
อันประกอบไปด้วยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะอันนี้ตัดมาให้ทุกท่านชม
ประกอบไปด้วยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เป็นบางช่วงบางตอน
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
บรรยากาศที่วัดเขาดินตำบลมหาโพธิ์
ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
อำเภอสระโบสถ์จังหวัด
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ลพบุรี
และท่านทั้งหลาย
สาธุค่ะ
และท่านทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ด้วยกาย
ด้วยกาย
วาจา
วาจา
ใจ
ใจ
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ทั้งในชาตินี้และอดีตชาติ
ทั้งในชาตินี้และอดีตชาติ
ขอพระรัตนตรัย
ขอพระรัตนตรัย
และท่านทั้งหลาย
และท่านทั้งหลาย
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
โทษล่วงเกินอันนั้น
โทษล่วงเกินอันนั้น
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
เราสาธุพร้อมกันสาธุ ต้องดังๆ